เขาเริ่มจู้จี้พูดมาเยอะๆเยอะๆเราเริ่มแบบไม่พอใจแล้ว แต่เราอ่ะอยากจะโทรเรียกตำรวจเลยนะตอนนั้นในใจที่จะคิดนะคือโมโหมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สบายดีไหมคะ วันนี้นะคะ มาแปลกมาแบบใหม่นะคะ ไม่ได้ทำอาหารนะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ว่าเจออะไรกับตัวเอง แล้วทำไมคนไทยที่อยู่อังกฤษ หรือว่าอยู่ต่างประเทศจะกลัวกันเอง แล้วก็เวลาเจอคนไทยอ่ะจะกลัวคือไม่อยากจะทัก ไม่กล้าจะทักคนไทย เพราะเหตุผลใดนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะว่า อันนี้เจอด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเนาะที่เราเล่าจากประสบการณ์ตัวเองว่าเราเจออะไรมามั่งตั้งแต่เรามาอยู่อังกฤษตั้งแต่พ.ศ. 2003 นะคะ เราเจออะไรมั่งนะคะ แต่จะเล่าก็อาจจะไม่ทุกเรื่องนะคะ จะยกประเด็นนะคะ เรื่องนี้นะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่ว่ามันน่ารำคาญใจมาก มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะคะ แต่ว่าทำให้เรากลัวคนไทยไปเลย แล้วก็ทำให้เราแบบไม่กล้าสนิทกับใคร หรือว่าทำให้เราแบบได้เรียนรู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอะไรกับเรานะคะ ตอนเรามาใหม่ๆเนาะเราก็อยากมีเพื่อนคนไทย อยากคบคนไทยนะคะ เจอคนไทยจะวิ่งไปใส่เลย พี่สวัสดีค่ะ คนไทยหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นเด็กกันเนาะแบบเราจะเป็นแบบว่าก้มหัวเวลาเราเห็นผู้ใหญ่นะคะ บางทีคำไหนที่ผู้ใหญ่เขาพูด เราคิดว่าเขาไม่ถูก เราก็เกรงใจ เราก็ไม่กล้าไปแย้งเขาหรือว่าขี้เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นเด็ก แล้วเราก็จะแบบก้มหัว เราก็จะแบบเอออหอหมกตามอะไรเงี้ยคือแบบข้อหนึ่งกลัวเขาจะเกลียดเราข้อที่สองกลัวเขาแบบไม่คบเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมาใหม่ๆเนาะแต่ว่าเราก็คบคนนะคะ เราไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากใครทั้งสิ้น ถ้ามาบ้านเรานะคะ ใครหิวมานะคะ100 คนก็ได้กิน100 คนนะคะ ใครมาบ้านนี้นะคะ จะทำให้กินอย่างดีเลยอะไรที่เราทำกินเองเราจะทำให้เขากินเลย ถึงเขาไม่ได้มาขอกินแต่เราจะให้เขากินเลย เพราะว่าเราเป็นคนเคยจน แล้วก็ไม่อยากให้คนหิวนะคะ เราจะทำให้คนกิน แล้วก็ห่อใส่ถุงกลับบ้านให้ด้วย จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เพราะที่อยากจะเอาหน้าหรือยังไงนะคะ เพราะเราเคยหิวแล้วเคยผ่านการหิวอะรู้สึกมันเป็นยังไง แล้วคนไทยไกลบ้านเนาะมาอยู่ไกลบ้าน เราได้กินของดีๆนะคะ เราก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ยว่าเราได้กิน เราก็แบ่งเขากินด้วยอย่างนี้นะคะ แต่เราก็ไม่หวังผลประโยชน์อะไรแค่หวังแค่ใจนะคะ เราไม่ต้องการอะไรตอบแทนเนาะแค่ใจมีให้เรานะคะ ทีนี้นะคะจะเข้าเรื่องเลยนะคะว่าหัวข้อที่จะมาเล่าวันนี้เนาะว่าทำไมคนไทยถึงกลัวกันเองถึงไม่กล้าจะทักกันอีก แล้วก็กลัวคนไทยให้เราเข็ดไปเลยเนาะมันก็ไม่ทุกคนนะคะเรื่องนี้เนาะเราก็มาเล่าเป็นจุดๆนะคะให้ฟังเนาะว่า มันก็เป็นบางคนคนที่เขาดีๆก็มีเนาะ เรื่องที่เราเจอก็คือมีอยู่ว่านะคะวันหนึ่งเนาะ เราเป็นเพื่อนกันในเฟซด้วยนะคะใน Facebook เนาะแล้วทีนี้เขาก็รู้จักกับคนไทยในเมืองที่เราอยู่เนาะแล้วทีนี้ พี่เขาก็ทักเฟซมาว่าน้องราตรีวันหยุดวันไหนคะเขาก็รู้ว่าเราเป็นช่างทำผมเราก็ซื่อเนาะเราก็บอกว่าวันหยุดวันนี้วันนี้เนาะเขาก็เลยบอกว่าพี่จะมาเมือง ชูสปีพอดีเมืองที่น้องราตรีอยู่เดี๋ยวจะนัดกินกาแฟสักหน่อย แต่ทีนี้นะคะเราอ่ะเป็นคนซื่อเราไม่คิดเราไม่รู้ว่าเขาจะมา อะไรนะคะแล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่า พอดีเรานัดกับเพื่อนคนไทยเมืองที่เราอยู่นะพี่คนไทยเนาะเขาก็เป็นรุ่นพี่กับเราที่เรานับถือเนาะ ว่ามาทำอะไรกินที่บ้านเราอะเนาะที่บ้านราตรีเราก็เลยบอกว่าบางทีวันหยุดทำงานในเมืองเราก็ไม่อยากออกไป ร้านกาแฟในเมืองมันอยู่ใกล้ที่ทำงานร้านกาแฟที่เขาจะไปนะเราก็เลยแบบ พี่มาบ้านหนูก็ได้เงี้ยพอดีหนูจะทำอะไรกินกับเพื่อนอยู่แล้วแล้วเพื่อนอ่ะเขาก็รู้จักด้วยเขาก็จะเจอด้วยอย่างนี้นะคือเขาก็รู้กันเราก็ไม่รู้นะพี่คนที่รู้จักเราเขาก็คงรู้แหละว่าผู้หญิงคนนี้มาเพื่อผลประโยชน์อะไรแต่ว่าเขาก็ไม่เล่าให้เราฟังเขาคงอาจจะอยากให้เราได้รู้เองหรือว่าเขาคงจะรู้กันนะเนาะเราก็ไม่รู้เราก็ซื่อค่ะซื่อเหมือนไก่ตาแต่ชวนเขามาบ้านพี่มาบ้านหนูก็ได้ค่ะหนูพอดีหนูจะทำอะไรกินกันพอดีเนาะสามีก็ไม่อยู่สามีก็ไปทำงานคิดว่ามีแค่ผู้หญิง3คนแล้วก็4คนก็คือรวมเราคนนึงเนาะ เราก็ทำส้มตำทำข้าวเหนียวทำอะไรเนี่ยแหละไก่ย่างไก่ทอดให้เขากินเนาะขนมจงขนมจีนเนาะทีนี้กินไปได้ครึ่งทางนะคะผู้หญิงคนที่ว่าเราเรียกเขามาบ้านเนาะ ครั้งแรกนะคะที่เราเจอเขาตัวเป็นๆนะคะเจอแต่ใน Facebook เนาะ ทีนี้เราก็ กินข้าวไปครึ่งทางเขาก็มีโทรศัพท์สายเข้ามา มีคนโทรหาเขาเราก็ไม่รู้ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็รับสาย ทีนี้เขาก็บอกว่าน้องราตรีพอดีพี่นัดเพื่อนไว้อ่ะ จะเจอกันกับเขาอ่ะจะคุยธุระ เขาเป็นผู้ชายคนไทยให้เขามาบ้านน้องราตรีได้ไหม เราก็ขี้เกรงใจคนเราจะพูดว่า สามีหนูไม่อยู่บ้านค่ะมาไม่ได้ไม่อยากรับผู้ชายเข้าบ้านเราก็ไม่กล้าพูดเนาะเราก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกเพราะผู้หญิงที่นี่ก็4คนคนที่เขาก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเราก็รู้จักอยู่แล้วคงไม่เป็นไรมาสิพี่ไม่เป็นไรหรอกอะไรมากินด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็คิดอย่างนี้เนาะ แต่ พอผู้ชายคนนั้นนะคะเข้าบ้านเรามาถึงปุ๊บ เขาขอยืมปากกามีกี่อันกระดาษเราก็งงอ้าวเอากระดาษปากกามาทำอะไรเขาก็ให้ทุกคนทุกคนเลยนะที่ว่านั่งอยู่ในโต๊ะอาหารบ้านเราอะของเราด้วยปากกาอันนึงกระดาษทุกคนได้หมด แล้วเขาก็ มาสตาร์ทเรื่อง business ของเขาเลยค่ะคือว่าไม่อยากจะพูดเรื่อง ชื่อของผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้เนาะเพราะว่ามันดังทั่วโลก คือเขาจะมา แบบเหมือนบังคับเลยให้เราสมัคร เขาบอกว่าต้องสมัครเสียเท่านี้เท่านี้ก่อน แล้วก็จะได้ของมา เกินค่า แล้วเราสามารถขายได้ด้วย แล้วเราก็ได้กำไรนู่นนี่ แล้วก็หาคนสมัครต่อ อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราเริ่มรู้แล้ว เราก็เลยแบบไม่ชอบ เพราะเราก็เลยแบบเขาก็พยายาม ตอนแรกเราก็ฟังเขาก่อนนะ เราเป็นคนขี้เกรงใจ เราก็ไม่กล้าแบบจะขัดเขาเนาะ เราก็ฟังไป ทีนี้พอฟังเสร็จเขาบอกว่าเขาก็ เราก็เลยพูดว่าเราไม่เอานะ เพราะว่าเราทำงานเป็นช่างทำผมแล้ว เราทำงาน full time เราไม่มีเวลาหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ไม่อยากจะไปขายให้ใครหรือว่าไปบังคับใครมาสมัคร เพราะว่า เราก็ไม่ต้องการ ไม่มีเพื่อน ไม่งั้นเราไปบ้านใครขายของแบบนี้ไปบางคนเขาอาจจะสมัครตามหรือว่า ซื้อสินค้าเขาอาจจะซื้อด้วยความเกรงใจ เราจะไม่ทำกับเพื่อนแบบนี้ เราก็บอกว่าเราไม่เอาหรอกค่ะ แล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้พูดมาเลยว่า ทุกวันนี้คุณเป็นช่างทำผม คุณยังมีมืออยู่ คุณยังตัดผมได้ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเกิดอุบัติเหตุ คุณไม่มีมือ คุณก็จะตัดผมไม่ได้ใช่ไหมครับ เขาพูดอย่างนี้ เออเราก็ฟังว่าให้มันพูดต่อแล้วมันจะพูดอะไรต่อ แล้วเขาก็พูดว่า เนี่ยผลิตภัณฑ์เนี้ยช่วยคุณได้ถ้าคุณสมัครแล้ว คุณไม่ต้องมานั่งขายเองเลย คุณแค่หาคนสมัครต่อสมัครต่อ เขาก็ทำให้ดูเป็นแผ่นกระดาษเนี่ยวงๆเนี้ยนะ ชื่อคุณอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นลูกโซ่ทำเป็นลูกโซ่ต่อกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วคนต่อไปเขาหาคนสมัคร ผลประโยชน์ก็เกิดกับคุณคนแรก แล้วคนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรเขาทำก็เราก็จะได้ตรงนั้นด้วยเปอร์เซ็นต์ คือเรานั่งอยู่เฉยอะไรเขาพูดอย่างเงี้ย พูดเหมือนเราโง่มาก ฟัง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 แล้วทีนี้เราเริ่มแบบ เขาเริ่มจู้จี้พูดมาเยอะๆเยอะๆเราเริ่มแบบไม่พอใจแล้ว แต่เราอ่ะอยากจะโทรเรียกตำรวจเลยนะตอนนั้นในใจที่จะคิดนะคือโมโหมาก เราก็ยังแบบข่มใจนะเราก็มองหน้าพี่คนไทยสองคนที่เรานับถือนะเขาเป็นรุ่นพี่นะ เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะเขาก็แบบ เฉยเนาะเขาคือเหมือนเขาก็ happy อ่ะไม่ใช่บ้านเขาใช่ไหมล่ะกับข้าวเราก็เป็นคนทำให้กินเงี้ยไม่ใช่บ้านเขาก็คงรู้กันนั่นแหละเนาะแล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เราก็แบบ จะด่าดีไหมเนาะเราก็เกรงใจแบบให้เกียรติพี่สองคนนี้เนาะหรือว่าเราคือเราโมโหมากแล้วเราก็เลยแบบลุกขึ้น เดินนี่บ้านเราแหละเดินหนีคือไม่อยากฟังเขาเขาเดินตามไปตื้อแบบตื้ออยู่นั่นแหละ คืออยากจะให้เรา ขายของอันนั้นอยากจะให้เราสมัครไม่อยากสมัครเนาะเราก็เลยบอกว่าไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยนั่นนะคะก็มาเล่าประสบการณ์ว่าเจออะไรมามั่งเจอแบบนี้นะคะ เจอจริง ๆ อันนี้มันแค่เรื่องเดียวนะคะ เจอแบบนี้จริงๆ ถ้าเกิด คนไหนเจออย่างเรานะคะ ขอคำแนะนำนะคะว่าเราจะทำยังไงต่อไป เรานะคะยังให้เขากินข้าวจนเสร็จนะคะ จะไล่เขาตอนนั้นคิด แต่ว่าตอนนี้มันก็สายไปแล้วมันผ่านมาแล้วเนาะเราไม่กล้าว่าเขาเงี้ยถ้าคนที่เจออย่างเราน่ะขอความคิดเห็นนะคะคอมเมนต์มาได้นะคะเราจะทำยังไงถ้าเจอแบบนี้อีกเราจะทำยังไงต่อไปเนาะ คอมเมนต์มาปรึกษามาคุยกันได้นะคะว่าใครเจอแบบนี้มั่งเจอคนไทยที่เราทำกับคนไทยด้วยกันแบบนี้มั่งเนาะมันรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะคะเนาะโอเคค่ะก็มาเล่าแค่นี้นะคะเดี๋ยวมันจะยาวเนาะโอเคนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะ โชคดีนะคะประสบความสำเร็จนะคะบ๊ายบายค่ะ